สวัสดีค่ะพี่น้อง กะเจอกันกับแพรวคือเก่านะคะ สะใภ้นอร์เวย์ มื้อนี้หน้าเต็มได้ไปธุระมา แต่ว่ากะอดใจบ่ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ ไปเฮ็ดงาน ไปธุระ ไปหยังกะจา ใจอยู่ที่ป่าเห็ด แพรวขับรถมาจอดป่าเห็ดที่เดิมค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดบ่เนาะจ้า ว้าย พี่น้องค่ะ บ่ทันได้เข้าป่าเห็ดค่ะ พี่น้อง ตั้งเธอเลยอยู่นี่ มันอีหยังคืองามแท้หญิง คือเลิศแท้หญิง ว้าย ดอกแรกแหกหมานนะคะ ทุกคน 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 เอ้ย จะมางามแท้นอ ลูกเอ้ย เมือบ้านนำแม่ค่ะ ป๊าดโถ คืองามแท้ <laughs> อุ้ย คืองามแท้หญิง อุ้ย พี่น้องนั่นจ้า จีหนึ่ง ไป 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 เดี๋ยวไปตัดพร้อมกันจ้า ว้าย พี่น้องค่ะ มื้อนี้คือเลิศแท้มื้อนี้ คือมาเลิศแท้มื้อนี้ อุ้ย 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 ตกเขา ขี้คร้านลงไปเอา นี่จ้าพี่น้อง สองดอกแล้วแหม เลิศ <laughs> ออกมีดใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวสิไปตัดขาให้เบิ่งข้างล่างจ้ะ หนังไก่ก็มีนะคะวันนี้ พุ้นจ้ะ งามคักมื้อนี้นะ อุ้ย ฝนตกใหม่ๆจ้ะ กรอบแท้เด้อนี่ เกิดอีหยังซะมาไปเกิดอยู่ในฮูจังซั่นหญิง นี่นะคะ ในความงามค่ะพี่น้อง ห้ามเก็บเด็ดขาดเนี่ย ซี่แง่แก่นะคะทุกคน อุ้ย พี่น้องพุ้นแม่จ้า เห็ดแหม เห็นบ่พุ้น ตั้งเธอเลยอยู่พุ้นจ้า ไป นางพญาอยู่ตรงนี้ค่ะ ว้าย พี่น้องพุ้นแหม อู้หู พุ้นจ้า เอาดอกนี้ก่อน ป๊าด คือเลิศแท้หญิง ว้าย พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน ว้าย ว้าย เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งจ้ะ นั่นน่ะ บูหญ้าขึ้นมาเลยพี่น้องค่ะ เอาดอกนี้ก่อน โอ้ย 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 ป๊าด พี่น้องจ้า เนี่ย แพรวมักแกงเห็ดบานๆจังซี้จ้ะ นี่ บานเพอเวออย่างนี้เลยนะคะ อู้ย เห็ดเผิ้งดอกนั่นแหม ฝนตกคักหลาย แพรวบ่ได้เข้าป่า เบิ่งเห็ดลักเถานี่จากว่าแล้วจ้ะ ปิดรูนะคะ ปิดรู เดี๋ยวพี่น้องสิด่าแพรว มาค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาเห็ดเผิ้งหวานดอกนั่นก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ พี่น้อง ฟินาเล่ของเฮาอยู่นี่ นี่ นี่ บูป่ามอดขึ้นมาเลยค่ะ อู้ ย พี่น้องงามขาวจั๊วะ <laughs> งามแท้หญิง กลับบ้านกับแม่ค่ะ ว้าย พี่น้องค่ะ แม่นางแจ๋ปากพุ้น ปิดหูจ้า ไป บ่ทันได้เข้าในป่าแหมพี่น้องค่ะ นี่แหมถนนแหม ได้แล้วเด้ เคิ่งกะต่าแล้วเด้ ไปจ้า พุ้นกะต่าเฮาอยู่ทางเทิงพุ้นน่ะ พี้นะคะ พี่น้อง พี้นะคะ คืองามแท้นี่ นี่แหม แก่แล้วเด้จ้านี่ บ่เอาดอกเนาะ เอาสิมาตัดขาให้เบิ่งจ้ะบัดทีนี้ อุ้ย พี่น้องค่ะ ขาวจั๊วะเลย มีดคมคัก ใจรักบ่ สั่งมีดมาจากต่างประเทศ พี่น้องค่ะ ก็สมาสิงามคักแท้ งามคักงามแน่ นี่ดอกหนึ่งอะ ตัดเชื้อเห็ดไว้ตรงนี้นะคะ ป่าข้างทางของเฮา หนังไก่ยั่วๆ จ้า หนังไก่กำลังงามค่ะทุกคน นี่ ตัดเอาฮากไว้ ให้เพิ่นป่งให้เฮากินเองเนาะจ้ะเนาะ อุ๊ย หัวคือหลุดจังซี่ พี่น้อง งามงามจ้ะดอกนี้ แต่ว่าหัวหลุดแล้ว ปาดขาให้เบิ่งเนาะ ปาด พี่น้องค่ะ ขาวจั๊วะ พยายามสิตัดออกหน่อยที่สุดเด้อจ้ะเด้อ อย่าฟ้าวด่าเด้อผู้เบิ่งก็ได้ พุ้นน่ะ งามคักพี่น้องจ้า ดอกนี้นั่น เอาอยู่แล้วจ้ะดอกนี้ แต่ว่าดอกใหญ่นั่นแพรบ่เอาดอกจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง บ่มีหนอนเลยเด้อจ้ะนี่ ไม่มีหนอนเลยนะคะ ดอกใหญ่เอาไว้ให้เพิ่นไปเป็นเชื้อเนาะจ้ะเนาะ สวยค่ะทุกคน เอาไว้นี่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อีกแล้วค่ะทุกคน ป๊าด คือมาตั้งแต่งานแท้นี่ งามแท้นี่ งามคัก งามคักพี่น้องจ๋า งามอีหลี มา อุ้ย แน่นๆ เลยจ้ะ แน่นๆ เลยค่ะ คัน อุ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะ เห็ดป่านี่เป็นจั่งซี้ทุกปีจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่เลิกนั่นแหมจ้ะ ก็บ่แม่นอยู่เลิก คันเกิดมาจั่งซี้แล้วเพิ่นเน่านั่นแหมจ้ะ เน่าเลย แต่ว่านี่ก็ได้อยู่ นี่ค่ะ ใส่ตะกร้านะคะทุกคน ได้หลายแล้วเด้ เอาละค่ะพี่น้อง บัดนี้กะข้ามฟากนะคะ ว่างหันแพรวเก็บอยู่ฝั่งนี้จ้ะ บัดนี้เฮาขึ้นฝั่งนี้ แพรวเห็นเห็ดเผิ้งแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ พี่น้องค่ะ ด้วยความตาดีของแพรว น้องขึ้นบ่ได้จ้ะ เบิ่งแน่ อยากขึ้นอยู่จ้ะ ดอกบักใหญ่แหม เบิ่งแน่ เอา งัดอีกคือเก่าละเฮา มื้อนี้ ว้าย ขาแฝดดีนี่ เอา ขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวแพรวสิงัดบัด มาจ้ะ บัดนี้ มางัดบัดนี้ อุ้ย แน่นดี บ่ได้เอาถุงมือมาอีกแล้ว สาวนางงาม อันเห็ดก็อย่าคือปาดพี่น้องจ้า ขาเห็ดแหม เอาหยังล่ะงัดอะ มีดก็สิแหลมโพดเนาะ มีดน่ะมันอ่อน เปลี่ยนมีดจ้ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ น้องขึ้นบ่ได้แหม ฮากไม้แหมจ้า พี่น้อง ว้าย พี่น้อง เอาอีกแล้ว โอ้ย พี่น้องค่ะ ตาดอกเด้นี่ พี่น้องเบิ่งขาหญิง ตาดอกหญิงก็พอกินแล้วเนี่ย ขออนุญาตเด้อจ้าดอกนี่ ป้า <laughs> พี่น้องจ้า เอานั่น ผู้ใดบ่เคยเห็นพระสังกัจจายน์ <laughs> นี่ดอก <laughs> พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ดอก <laughs> ป๊าด พี่น้อง นี่ นี่ดอกค่ะ นี่ดอกเห็ด พี่น้องเบิ่งหลุมเห็ดบัดนี้ พูด เฮาสิตัดแล้วก็เอาเชื้อเพิ่นไว้นี่ละจ้ะ แม่มันนี่พี่น้องค่ะ คือมาโพดแท้นี่ สปอเอาไว้นี่นะ คาฮากไม้แล้วบัดนี้นางเลยขึ้นบ่ได้เลยจ้ะ มาท่านี้เลย อันนี้ดอกค่ะนี่ พี่น้องจ้ะ ดอกก็ได้หนึ่งกำมือแล้ว บัดนี้ขา บัดนี้เบิ่งขาบัดนี้ ป๊าด ก็สมาโพดมาเหลือแท้ พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่จ้ะ มื้อนี้มีลมจักหน่อย แต่ว่าฝนเอี้ยน บ่มีหนอนเลยค่ะ แต่ว่าก็สิมีแบบหนักน้ำจักหน่อยค่ะ แพรวไปเก็บเห็ดนี่ได้แต่ดอกจั่งซี้พี่น้อง <laughs> อันตะมุตะมิบ่มีได้นำเพิ่นดอกจ้ะ อีหลี ตะมุตะมินี่โดนๆ พ้อเทื่อหนึ่งจ้ะ ไง เกิดก็จะแม่นเกิดอยู่ยากลำบากคักเนาะ หญิง <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง แพรวขออนุญาตปาดออกหลายจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ มีดอันนี้บ่คมแล้วแหม เปลี่ยนมีดก่อนค่ะ เออ จั่งซี้ก็บ่เอาไปจ้ะ จั่งซี้เฮาล้างได้อยู่นะคะ จั่งซี้เสื้อ จั่งซี้เฮาเอาไว้นี่ ค่ะพี่น้อง ขาเห็ดแหม โคตรขาเห็ดค่ะทุกคน โหดซะ ใส่ตะกร้าค่ะ เอาเสื้อเห็ดลงบัดนี้ โหดซะ <laughs> ป๊าด ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่แน่ เอา เดี๋ยวเกิดให้แม่กินอีกเด้อหญิง ไปเบิ่งโพนข้างหลังอีกจ้า เพราะว่าเพิ่นเคยขึ้นเห็ดเหลืองเนาะจ้าเนาะ แล้วก็เห็ดเผิ้งหวาน เดี๋ยวไปเบิ่งจ้า นั่นวิวงามบ่ งามคักมื้อนี้ฝนบ่ตก มาเจอเห็ดเหลืองค่ะทุกคน แดดมาอีกแล้ว เอาจั่งใดล่ะนี่ จะมาขึ้นแหย่กันแท้หนู โอ้ย พี่น้องจ้า ขออนุญาตตัดเด้อ อันนี้เอาบ่ได้อีหลีจ้ะ ถืกน้ำแล้วบัดนี้เพิ่นนั่น ฝนตกนะแม่จ้ะ ฝนตกห่ำ ฝนตกต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้ว แพรวบ่ได้เข้าป่า ก็ทยอยลงคลิปที่แพรวอันถ่ายไว้ตั้งแต่พุ้นละจ้ะ ตอนที่ฝนบ่ทันตกพุ้นน่ะ แดดมาบัดนี้ คันมาแล้วได้มาพินลีน เห็นหมูบ่เนาะบัดนี้จ้ะ พี่น้อง พี่น้องคะ พี่นะ พี่นะจ๊ะ เอาหมดเลย เอาแดดนี้แล้วบัดนี้ นี่ค่ะ มีคนมาคอมเมนต์คลิปแพรวเนาะ ลีลาหลายเนาะ เก็บเห็ดว่าซั่น โอ้ย พี่น้องจ๋า อาสวากันเถาะ พี่น้องรู้บ่ว่าถ่ายคลิปเก็บเห็ดนี่ ลำบากคักเท่าใด ลำบากคักแท้เด้จ้า อย่าว่ากันเถาะ เก็บให้เมืองนั่นก็เมืองโลดจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์พร้อมเด้อ ผู้ใดด่าแล้ว บ่ซั้นด่าตื่มเด้ เขียนเป็นคือกันเด้ เก็บเห็ดเหลืองนี่ มันบ่มันคือเก็บเห็ดอัน เห็ดนะ เห็ดอัน <laughs> เห็ดผึ้งค่ะ มันเสียเวลาเก็บเห็ดเหลืองอะ เห็ดผึ้งนี่จัง โอ้ย ดอกใหญ่ๆ ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้วฟ้าวหนี เนาะพี่น้อง เนาะก็ไป นี่ค่ะ พุ้น คักบ่ เจออีกแล้วจ้ะ เก็บเห็ดเหลืองรีบเก็บรีบหนี โอ้ บ่แม่น เห็ดเผิ้งซั่นดอก เห็ดเหลืองนี่แล้วบ่เป็น นี่หมาบ่อยู่บ่มื้อนี้ นางบ่เห่าแพ้วแหม ตัวที่เพิ่นเคยเห่านั่นแหละ เอ้า